สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน อยากให้ทุกคนมีความสุข ได้มีพลังงานดีๆ รอคอยคนที่ใช่ เจอรักแท้ สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ มีพลังบวกในทุกๆวัน เพราะความสุขพลังบวก เสริมสร้างให้จิตใจกาย จิตใจของเรา สุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดี มีความสุข มี การแก้ปัญหาอดทนกับสิ่งลบๆที่มากระทบจิตใจของเรานะคะ topic ของเราวันนี้เรามาส่องพลังงานให้กับทุกคน มาดูซิว่าตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แถวนี้อากาศก็ อึมครึมดีมากเลยนะ เรามาดูซิว่า ตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ใครที่รับฟัง Random อี พี นี้ที่รู้สึกว่าอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในใจ ไม่ต้องอึดอัดนะคะ ทำใจให้สบายๆนะ เรามาดูพลังงานกันว่าตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ กับคนที่อยู่ห่างไกล คนที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุย คนที่มีความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณ ตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ คิดถึง เห็นไหมคะ ใครกำลังรู้สึกอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ตอนนี้หนึ่งถ้วย ความคิดถึงค่ะ เรื่องราว บางสิ่งบางอย่าง มันวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเขา น้ำหนึ่งถ้วยที่มันไหลลงมา ต้นไม้ต้นนี้ ก็รู้สึกว่า มัน มันเติบโตขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แต่มันก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้รับการเติมเต็มความรู้สึกที่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันรอ แทนที่น้ำนี้จะเทลงไปรดน้ำต้นไม้ แต่มันได้หยดลงไปเท่านั้นเองนะคะ มันยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ทำอะไรดั่งใจหวังนะคะ เช่นการที่จะเข้ามา สานความสัมพันธ์ หรือว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ รอคอยการเริ่มต้นความสัมพันธ์ รอคอยการเข้ามาขอโทษนะคะ หรือว่าความรู้สึกดีๆที่มัน รอคอยการเริ่มต้นใหม่ ความคิดถึงนะคะ ความรู้สึกของ ของน้ำที่มันวนเวียนมีความรู้สึกดีๆอยู่ ณ ตอนนี้นะคะ นี่คือเขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึง อยากพบเจอ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แปดเหรียญเขายังมั่นคงนะคะ กับคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นะคะ แปดเหรียญยังคงอยากเดินหน้าไปค่ะ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากที่จะขยับสถานะสถานะความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ อยากแต่งงานอยากเป็นคู่ชีวิตของคุณ อยากเป็นความรักแล้วดูสิ สวยงามมากๆ แปดเหรียญ The World นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า การได้ ได้เปิดใจ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แบบคู่รัก แบบที่อยากแต่งงานความ อยากที่จะแต่งงานนะคะ แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ให้มัน มันไปต่อได้ คุณกับเขาเคยคุยกันเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่า นะคะ เหมือนกับว่าแพลนเรื่องของการแต่งงานไว้ หรือว่า มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังกัน ทำงานเก็บเงินอยู่ <laughs> นะคะ แปดเหรียญตอนนี้นะคะ แปดเหรียญเป็นพลังงานของการขยันทำงานขยันเก็บเงินแล้วก็มั่นคง นิ่งๆดูเงียบมากๆเลย แต่ก็มีความมั่นคง เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขามีจุดหมาย มีเป้าหมายในชีวิต เขาจะทำสิ่งนั้นให้ได้ เหมือนกับความรู้สึกเขาว่าชอบคุณจริงๆนะ แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ หนึ่งถ้วยคือการขอโทษ หรือว่าการที่เข้ามาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณแบบความรู้สึกดีๆ ที่อยากที่จะพัฒนาไปต่อในระยะยาวแบบมั่นคง แล้วก็แต่งงานด้วยนะคะ หรือขยับสถานะความสัมพันธ์กัน อยากพบเจอกับคุณ อยากนัดเดทนัดเจอกันอีกครั้ง อยากเฉลิมฉลองความรู้สึก อยาก อยากเข้ามาเจอค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ ได้อัปเดตชีวิตกัน ได้ตกลงในความสัมพันธ์กันว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ายังอยากที่จะยังไงก็คือต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อ อยากเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นความรักเป็นคู่รักกันนะ ดูสิ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาหรือว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วย การเดินทางนะคะ บางท่านอาจจะได้เดินทางไปที่ไหนแล้วก็ได้รับการติดต่อจากเขา The Death เขาคิดถึงคุณ เขายังตัดคุณไม่ขาดนะคะ มันยังไม่จบ หกไม้เท้า มันยังไม่จบค่ะ เหมือนกับว่า เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุข อะไรที่มันนิ่งๆเงียบๆตอนนี้ เขาคิดต่างๆนานามากมายเลยว่าเขาจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้ยังไง เขาอยากให้คุณได้มีช่วงเวลาเวลาดีๆกับเขา อยากกลับมาทำให้คุณภาคภูมิใจนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขนั่นเอง อยากเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็น เป็นคนรักกันแล้ว เป็นคู่รักกันแล้วนะคะ แล้วก็ ให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นเรื่องราวดีๆแห่งความสุขกัน กลับมาชนะหัวใจของคุณ อะไรที่ ไม่เข้าใจกันก็อยากปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุย เพราะฉะนั้นเขาอยากเจอกับคุณมากๆเลย นะคะ อยากที่จะ ปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยได้เดทกันได้นับหนึ่งกันใหม่ อะไรที่ห่างกันไปนิ่งกันไป เขายังคงแค่รู้สึกว่าเขาพักความสัมพันธ์หรือว่า ยุ่งกับงานหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ เพราะฉะนั้นเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ไปไหนกับคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังส่องยังมองคุณอยู่ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันถ้ามันไปต่อไม่ได้ อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนกันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เขายังคงรู้สึกคิดถึงคุณ และก็ยังรู้สึก อยากที่จะได้มีโอกาสพบเจอกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเขามีโอกาส เขาจะเข้ามาหาคุณเหมือนเดิม แปดไม้เท้า อย่างที่บอกค่ะว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะความรู้สึกของเขามันเติบโตเหมือนต้นไม้ในทุกๆวัน มันมีความคิดถึงในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่ดีหรือว่าเขาทำผิดกับคุณเขาอยากขอโทษ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหม เขายังคงมีเป้าหมายนะที่จะมามาหาคุณ มาพบเจอ มาให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันไปต่อได้นะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์มันยังไม่จบนะ ฉันรอเธออยู่ ฉันอยากทำให้คุณมีความสุข อยากกลับมาทำให้คุณภูมิใจนะคะ ให้คุณได้ใส่ชุดสวยๆ อย่างที่คุณต้องการ ถ้าคุณมี plan เรื่องของงานวิวาห์หรือว่า plan เรื่องของการได้มาพบเจอกัน ได้มาเดทกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากปรับอยากจูน อยากลองคุยกับคุณนะคะ อยากลองคุยลองปรับลองปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างซิถ้าเราจะขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าเราจะทดลองคุยกันไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อนแบบเพื่อนได้ไหมนะคะ หรือว่าทำอะไรที่มันแบบถ้าไม่เข้าใจก็คุยกัน เหมือนกับว่าความสัมพันธ์น่ะ ถ้าจะเป็นคู่ชีวิตหรือว่าถ้าจะเป็นแต่งงานกัน เขาก็อยากให้คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาได้ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งผู้หญิงของเขา เป็นทั้งผู้ชายของเขานะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอยากที่จะให้คุณกับเขาได้เป็นทุกทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ การได้วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้ว ในความคิดของเขา แล้วก็ความรู้สึกของเขาก็มีแต่คุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาไปต่อได้ เขาคิดวางแผนอะไรต่างๆไว้มากมายเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็รอโอกาส เมื่อไหร่โอกาสจะมาถึงสักที เมื่อไหร่โอกาสเราจะได้แต่งงานกันสักทีนะ จะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า หรือจะได้ปรับความเข้าใจกันไหมนะคะ และอยากที่จะส่งข้อความหาคุณ เพราะนั้นการส่งข้อความหาคุณจะทำยังไงดีนะ คุณถึงจะจะตอบเขา Devil มันมีอุปสรรค มันมีความร้อนรุ่มร้อนอกร้อนใจมากๆเลย แผนการบางอย่างเขาได้คิด เขาได้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริง หรือว่ามันจะทำสำเร็จได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า ภูมิใจในตัวตนของเขาอีกครั้งได้ไหม Justice อยากขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อยากให้คุณกับเขาได้ได้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ The Emperor นะคะ ทุกคนเห็น The Emperor ไหม ตัวตนของเขาคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ไล่เลี่ยกันก็ได้ แต่ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ หรือจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ค่ะ ถ้าอายุมากกว่าอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ พร้อมที่จะมี มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะดูแลบุคคลรอบข้าง ครอบครัวของเขา บริวารของเขาอะไรมากมาย เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง นิ่งสงบ แล้วก็มีเหตุและผลมีความเป็นผู้ใหญ่สูง ดูอบอุ่น ดูเท่ ดูมีความเป็น ไลฟ์สไตล์ที่แบบ น่า น่าอยู่ใกล้ๆ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใจดีนะคะ คุณเจอแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้คือ ถูกชะตา มีความสุขที่อยู่กับเขา เพราะเขาเป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ เป็นพ่อคนแล้วค่ะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ แสดงออกตรงๆ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ นะคะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรซ้ำซากเท่าไหร่ การกระทำของเขา เขาอาจจะผ่าน เรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วคนนี้ สิ่งที่เขาต้องการคือการแต่งงานอาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้รักคือรักใช่คือใช่ แสดงออกตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่ก็มีเอกลักษณ์ในในความโรแมนติกของเขา การแสดงออกตรงๆของเขามันอาจจะโรแมนติกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็สังเกตดีๆ เพราะเขาค่อนข้างที่จะ มองทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนสัจธรรมแห่งความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาก็รู้สึกแหละว่า ความรักความสัมพันธ์มันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็อะไรที่ใช่มันก็คือจะจะใช่ เขาก็รู้สึกแบบนั้น แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ทำอะไรคิดมีการวางแผน นะคะ คนคนนี้ เพราะนั้นเขาอยากให้คุณกับเขาไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยกันได้ พูดคุยกันได้ ประนีประนอมกันได้ แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์กันได้ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ผิด อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา ก็อยากที่จะขอโทษ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ คิดถึงมากๆ ร้อนรุ่มในใจอยู่ตรงนี้ ทั้งตัดไม่ขาดแล้วก็ยังอยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นคู่รักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ นี่คือตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ อยากมาเจอคุณด้วยมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก เป็นคนที่ขยัน เป็นคนรู้จักเก็บเงินนะคะ เก็บเงินเก็บอะไรในตัวตนของตัวเอง รู้จักใช้เงินนะคะ อะไรประมาณนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือว่าเดินทางไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ก็ได้นะของเขาคุณอาจจะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลคนต่างชาติของคุณ หรือว่าคุณกับเขารู้จักกันออนไลน์ก็ได้ หรือคนคนนี้รู้จักกันผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำ หรือมีเพื่อนร่วมกัน บางท่านอาจจะรู้จักกันออนไลน์แล้วก็อาจจะมีเพื่อนร่วมกันก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากบอกว่าเขายัง รู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังมันยังไม่จบนะ เขาอยากที่จะเดินหน้าต่อไปอยู่ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมันไปต่อได้เท่าเทียมซึ่งกันและกัน ถ้าคุณกับเขามีอะไรที่แบบ มีความแตกต่างกันเรื่องของอายุหรือว่า power คุณวุฒิวัยวุฒิ แล้วก็อยากที่จะ ให้คุณได้ให้คุณกับเขาได้แบบ มีการเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าได้อยู่ต่างประเทศก็อาจจะแบบเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ แบบเดินทางไปมาหาสู่กันได้อัปเดตได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีก step หนึ่งในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ นี่คือพลังงานนะคะว่าเขาอยากบอกอะไร กับคุณตอนนี้นะคะ ทุกคนนะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนางฟ้าดีกว่า ขอนางฟ้าซะหน่อย Romance Angel ซะหน่อยค่ะ สัก สามใบ ขอ Romance Angels ค่ะ Getting to know each other นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะนะคะ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งเจอกัน หรือว่าคุณคุณกับเขามีประเด็นกัน ถ้าเขากลับมาได้คุยก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูความสัมพันธ์กันไปนะคะ และใครที่ไม่ได้ไปไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไป เริ่มต้นเรียนรู้ด้วยการนับหนึ่งกับความรู้สึกดีๆ Yes ค่ะ Your soulmate นะคะ This is your soulmate นะ บางท่านคนนี้อาจจะไม่ได้เป็น soulmate ของคุณแล้ว เพราะฉะนั้น soulmate รอคอยการพัฒนาในความสัมพันธ์ Healing Family Issue ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ ต้อง รวมไปถึงครอบครัวของเรา และเขาคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวเป็น Family Man นะ ก็ Romantic Feelings ค่ะ เขาอาจจะมีลูกติด หรือเขาอาจจะมีหน้าที่ภาระอะไรต่างๆ มากมายที่ต้องดูแล ต้องจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเริ่มรู้จักกัน เพิ่งรู้จักกัน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อย่างที่บอกนะ หรือว่ามีประเด็นกันก็ถ้าได้คุยกันแล้ว เคลียร์กันแล้ว การให้อภัยไปต่อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ความโรแมนติกมันจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาที่แบบคนทั้งสองคนพร้อม หรือว่าคนทั้งสองคนเป็นคู่รักกันแล้ว อะไรที่มันเริ่มต้นหรือว่าเรียนรู้กันก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆในความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ